สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กันตรีจะมากินลาบแดงอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ ตอนนี้เราก็เอาเครื่องในไปต้มแล้วนะ ต้มเรียบร้อยแล้วเครื่องในพร้อมที่จะหั่นใส่กับลาบแดงนะคะ บางคนก็ไม่ได้หั่นนะคะ บางคนก็ไม่ใช่ไม่ได้หั่นโทษทีบางคนก็ใช้ดิบๆเลย แต่อันนี้ของพี่กันตรี สูตรนี้เครื่องในต้องสุกนะคะเนาะ นี่เราต้มเครื่องในเรียบร้อยแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราก็จะหั่นนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อที่สับเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ เป็นเนื้อแดงนะคะ เป็นเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวและอันนี้จะมี เลือดนะ ต้องใส่เลือดด้วยนะคะ ลาบแดงต้องใส่เลือดเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆนะลาบแดงนะคะ หรือภาคอีสานเขาเรียกว่าก้อยนะ วันนี้เดี๋ยวพี่กันตรีจะ มาทำลาบแดงนะคะ ค่ะอันนี้เป็นผักนะคะ ผักที่เราจะใส่ลาบแดงหลังจากที่เรายำลาบแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้พี่กันตรีจะใช้หอมแดงนะคะ มีหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมด้วยเนาะแล้วก็อันนี้มีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่ นะคะ บางคนก็อาจจะ ก็ใส่แบบนี้นะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เราจะมาทำลาบแดงนะ ช่วงปีใหม่นะเราไม่ได้ไปไหนนะคะ เราก็จะมาทำกับข้าวนะ วันนี้จะมาทำลาบแดงนะเพื่อนๆ ลาบแดงนะคะ ค่ะสำหรับผักที่ใช้แอมวันนี้นะคะ เป็นผักพื้นบ้านทั้งนั้นเลยเนาะผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลย อันแรกนะคะเป็นสะระแหน่นะคะสะระแหน่ในสวนของเรา นะเป็นสะระแหน่นะคะเนาะ เป็นผักพื้นบ้านเป็นผักสมุนไพรนะคะ อันที่สองเป็นกระถิน นะคะกระถินที่เราเก็บมา ผักพื้นบ้านผักในที่ในไร่ในสวนของเราเองเนาะเราไม่ได้ไปเก็บ เราไม่ได้เอามาจากไหนนะวันนี้เราจะ มากินสมุนไพรนะคะสมุนไพร นะสมุนไพรเนาะ ต่อไปอันนี้เป็นผักชีนะคะผักชีและอันนี้เป็น ต้นหอมนะคะผักแอมนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ วันนี้เน้นผักเยอะๆนะคะและผักแต่ละชนิด ก็มีฤทธิ์ทางยานะเพื่อนๆเนาะ ต่อมาถั่วฝักยาว นะวันนี้เราจะแอมถั่วฝักยาวด้วย นะคะนี่เป็นถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆนะ ค่ะ และสมุนไพรอีกตัวนึงที่จะแนะนำเพื่อนๆ นะ อันนี้เป็นใบมะละกอนะเพื่อนๆ นะ ใบมะละกอแล้วก็ลนไฟนะคะ นะ อันนี้เป็นสมุนไพรชั้นยอดเลยนะเพื่อนๆ บางคนเขาเอามาทำใบชามะละกอนะคะ ทำน้ำชามะละกอ อันนี้ใช้สำหรับแอ้มลาบเนาะ นะคะ เราใช้สำหรับแอ้มลาบ บ้านพี่กันตรีเรียกว่าใบบักกล้วยเต้ดนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มากินลาบแดงนะคะ นี่เราลนไฟเรียบร้อย หอมมากๆ เลยนะเพื่อนๆ วันนี้เราได้สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ นี่เป็นน้ำพริกลาบนะคะ น้ำพริกลาบปรุงสำเร็จ มะแข่นเห็นไหมคะนะ เป็นน้ำพริกลาบนะ วันนี้พี่กันตรีซื้อมาอย่างนี้เลย เพราะเราชอบ เป็นน้ำพริกลาบนะคะ น้ำพริกลาบปรุงสำเร็จ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะยำลาบกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขยำลาบแล้วนะคะ เราจะยำลาบ แล้วก็อันนี้เป็นดีนะคะ อันนี้เราจะใส่ดีด้วย อันนี้ดีนะ ซื้อเป็นขวดเลยนะคะ ขวด 60 บาท วันนี้เราจะมาทำลาบแดงกันนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะพี่น้องนะคะ ได้แล้วลาบแดงนะคะ ลาบแดงสูตรของพี่กันตรีนะคะ เราก็ได้ลาบแดงแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปร้านอาหารละ เราทำกินเองนะคะเพื่อนๆ ซื้อเนื้อมา ซื้อน้ำพริกลาบมานะคะ ผักบางอย่างเราก็มีของเราเอง เก็บเองกินเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผักสมุนไพรนะคะเนาะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆ มาเลยค่ะ มาทานลาบแดงด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ลาบแดงนะคะ ทานลาบแดงด้วยกัน ลาบแดง ลาบแดงแซ่บๆ เด้อ มาเลยจ้า มากินลาบแดงด้วยกันนะคะ